แล้วก็มีคน FC เข้ามารู้จักทักทายกับเรา อย่าง
การสัมภาษณ์ของช่องวันช่องวัน
อย่างนี้ก็ FC ส่งเข้ามา
ถ่ายคลิปเฉยๆ
สัมภาษณ์ตาค่ะ
อืมเข้ามาให้
เขาไม่ค่อยไลฟ์สด จริง ๆ ผมพูดจริง
คือเวลาเราเขาก็สงสารเราว่า
หน้าต่างก็ไม่เห็นถ่ายคลิปเฉยๆนะเขาไม่ไลฟ์สดกันหรอก
อืม
มัน
ไม่แต่
ถ่ายไลฟ์อยู่
มันจะสงสารทั้งสองฝั่งนะ
อะแล้วไปแล้วไปแล้วไปลงตอนไหน
ทั้งสองฝั่ง
อืม
มีเวลาว่างก็ลงเนาะ
ครับ คุณคุณคุณตานิดนึงฮะ
ตอนนั้นชื่อแม่อะไรไม่ได้
อ่าตอนนั้นเราอะไรที่ทำให้เรามา
ถ้ามีเน็ตก็ลง
เปลี่ยนแต่ก่อนคุณตาทำอะไรฮะ
แต่มันช้า เปลืองเวลา
แต่ก่อนก็ทำไร่ทำนาทำสวน
เอาเน็ตบ้าน
อืม
มัน อืมแต่ก่อนทำ
ไม่แต่ก่อนจ่ายจ่ายค่าเน็ตไง
ทำนาก็ไม่เยอะหรอก แต่ทำสวนมัน
เอ่อพันกว่า
หาปลาไปขาย ปลูกผักไปขาย
มันก็เลยเร็ว
กว่า
ตอนนี้มาเปลี่ยนมา
อืมพันสามเกือบพันสี่
มาสมัยก่อนเขายูทูบเบอร์ตัวหลัก
ใช่ตอนนี้มาเปลี่ยนมาทำยูทูบเบอร์
ใช่
เมื่อก่อนยูทูบเบอร์มันได้เยอะเท่าหน้าต่างเนาะ
แล้วก็อีกอีกอย่างคือเราเรา
เยอะ
เงินเดือนได้เป็นหมื่น
จะปลูกผักปลูกของไปขายก็
กว่า
กว่าเนาะ
แรงเราก็น้อยแล้วนะ
สี่ห้าหมื่นนะตอนนั้นอ่ะ
อืม
อืมแรงเราก็มีน้อยแล้ว
อืม
จริง
ทำไมถึงถึงอยู่ดีๆพลิกจากการทำ
ตาชาญในขี้หมูขี้หมาเดือนหนึ่งสามสี่หมื่นนะเมื่อก่อน
จริง
เกษตรกรรม
จริง
มาเป็นทำ YouTube
YouTube ให้หรือว่าคนดู
YouTube ให้
มันอาจจะเป็น
เอ่อมันโฆษณา
โฆษณายอดคนดู
สังคม มั้ง อืมเป็น
ใช่
แล้วแต่เนี่ยเดือนเดือนเป็นแสน
สังคมเป็นกระแสมั้ง อาจจะเป็นอย่างนี้นะ
อืม
เพราะว่าเห็นเพื่อนเขาทำแล้ว
ตาชาญเนี่ยได้เยอะสุดตอนนั้น
เขามีรายได้
อืม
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 พี่แต่เอาปลาปะ
เขามีรายได้
มัน
อืม
แล้ว แล้วเราก็อยากทำบ้างเนาะอยากทำบ้าง ก็ครั้งแรกๆตาตาก็ไม่ทำนะทีนี้ป้าคำแนะนำของลูก
เราก็จุดจุดหลักๆก็คือว่าเราเห็นคนอื่นเขาทำ
ใช่ใช่ใช่
อืม เห็นเห็นคนอื่นเขาทำ
ใช่เขาบอกได้เพราะ
เอาไว้ไว้นี่ก็ได้ไม่เป็นไร
ของตาไม่มีอะไร
ไม่ไม่แต่วางบนโต๊ะโต๊ะบนโต๊ะบนโต๊ะครับไม่ผมอยากให้เห็นครับ
ไว้นี่ก็ได้ไว้นี่ไว้นี่
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอะตั้งตั้งไว้เป็น prop มาทำเยอะอะอะไรที่ทำให้คุณตาเนี่ยเปลี่ยนจากเกษตรกรรมมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย
คือคือมันอย่างนี้นะ มันเป็นเอ่อที่เราหาเงินได้โดยโดยโดยไม่ต้องไปไปขอเขา เออ โดยไม่ต้องไปขอเขา เงินก็จะมาทางอากาศประมาณนี้นะ
อืม
เออพูดง่ายๆเนาะ
รายได้ดีไหมครับตาเมื่อเทียบกับเกษตรกรรม
ก็รายได้ดีนะ คือตาเนี่ยนะ ตาเล่าความจริงนะ ตาเป็นหนี้กองทุน แสนกว่าบาทนะแต่ก่อนตาไม่มีปัญญาจะจ่ายเลยนะ โอ้โห ต่อปีมาต้องไปกู้เงินต้องไปยืมเงินกับคนโน้นคนนี้ไปให้ทั้งดอกทั้งต้นน่ะอะไรนะ
อาจจะเมื่อกลับเมื่อมาทำแล้วก็สามารถปลดหนี้ได้ไง
ปีเดียว ปีเดียว ตาสามารถจ่ายจ่ายหนี้ได้เป็นแสนน่ะ
อืม
อ่านี่แหละ
ครับ
ตาตาถึงไม่อยากเลิก ตาถึงไม่อยากเลิก
อืม
ตาถึงอยากทำ
ครับ ครับคุณตาครับหลังจากหลังจากอ่า เกิดเหตุการณ์ น้องชมพู่เสียชีวิตไปเนาะตอนเนี้ยเราเรายี่สิบเนี้ยยี่สิบนะครับคุณตาจะจะจะอ่านคำพิพากษาแล้วคุณตา คุณตามีความหวังยังไงกับเรื่องคดีนี้บ้าง
ก็วันที่ยี่สิบแต่ว่าตาว่าตาไม่ได้ไปตา
ความหวังเราหวังไว้ยังไงบ้างครับ
คือหวังก็ อยากให้อยากให้นะ ที่ถูกกล่าวหานะหลุดพ้นไป อืมนะ คือมันไม่ได้อยู่ในใจตาเลย อืมไม่อยู่ในความรู้สึกเลย เพราะตาก็เคยพูด
ความสัมพันธ์ของครอบครัวตอนนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ
ความสัมพันธ์ในครอบครัว
สำหรับคุณตาตาก็เป็นพ่อพ่อของทั้งสองฝ่ายอะนะ
อ๋อ อืม ตรงนี้ช่วงนี้ขณะนี้เวลาไม่ค่อยดี
ความสัมพันธ์เป็นไงบ้าง
ตา แต่ตาก็ไม่ขอเอ่ยว่าจะเป็นใครทะเลาะใครใครว่ายังไงก็ปล่อยเป็นเรื่องของลูกเขา
อืม อืมแต่เราก็อยากกลับมาให้ความสัมพันธ์เหมือนเดิม
ปล่อยเป็นเรื่อง ใช่ก็อยากอยากให้กลับมา
อืม
แต่ตาก็คิดว่ามันน่าจะกลับมายากอยู่นะ
แต่ถ้ามุดเรื่องคดีผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกถูกต้องไหมครับ
ใช่ คือคือสมมุติว่า เอ่ออีกสองสามวันเนี่ยนะ จะคำพิพากษาออกมายังไง เราก็น้อมรับอืมน้อมรับ
อะไรก็ว่าไปเป็นตามกระบวนการยุติธรรม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าไงพี่
เอาเอาตามกระบวนการที่ทำของ
ว่าไง
ในอนาคตเราเราจะทำยูทูบเบอร์ต่อไปหรือไม่หรือ
ศาลนั่นแหละ
ไอพอมีเบอร์แกอยู่เอ้าแล้วแกมาอยู่นี่แล้วเหรอ
จะกลับไปเป็น เกษตรกรเหมือนเดิม
มันมันควบคู่นะ ทุกวันนี้ทำควบคู่ ตาต้องไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำนา
ไม่หมายถึงว่าณตอนนี้แกอยู่เหรอแกไม่เห็นแกเลย
แล้วก็เอ่อถ่ายทำวิถีชีวิตของตาของยาย
แต่ก็ไม่ทิ้งเนาะ
ไม่ไม่ทิ้งนะ เราเราจะขอเอ่อทั้งสองอย่างนั่นแหละเนาะอืม
เออจะได้ จะจะให้
บางทีเรามีโอกาสเราก็จะตัดหวายไปขายหาปลาไปขาย
จะให้ดูจะให้มาดูกับเขาวันนี้เลยเหรอไม่รอพรุ่งนี้เหรอ
อืม
อืม
นี่นะ เพราะว่าเพราะว่าเอ่อเราเคยทำมา
โอเค อืม
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งอืม
อ๋อโอเคโอเค
อย่างอย่างทุ่งนาเราก็เราก็ต้องทำเพราะว่าเนี่ยก็ว่ากันไป
ตาม ตามกระบวนการยุติธรรมอะเนาะ
ใช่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 
ใช่ไหมโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
ไอ้ไอเราที่ทำ YouTube ก็เป็นเป็นหน้าที่ของเราที่ขยันทำงานเหมือนเราก็ไปขุดมันน่ะแหละเนาะเราต้องขยันนั่นแหละ
พี่อุ๊บมาถึงแล้วอ่ะ
ถ้าไม่ทำเขาก็ไม่มองเขาก็ไม่ให้เรานะเราต้องทำขยัน
นี่ไงเมื่อกี้นี่ก็วางตรงนี้นะ
ส่ง
อันนี้เราก็ไลฟ์คุยแล้วคุยแฟนกลับส่วนใหญ่เป็นเรื่อง
ฮัลโหล
คือเราก็คุยสัพเพเหระนะ
อ๋อโอเคได้ครับนึกว่า
เราก็คุย
เหรอ
นึกว่ามาถึงแล้ว
สัพเพเหระ คุยไป คุย
น้องน้องอัพน้องอัพไทยรัฐทีวีครับพอดีอยู่กกอก
เวลาเขาถามเข้ามาเขาถามเข้ามา เป็นไงตาวันนี้ทานข้าวกับอะไรใจแล้วเนี่ยนะ เห็นไหม
อืม
ลูกหลานมา
อืมไอ้นี่
เอา
แกจำแกจำชื่อนักข่าวได้
อ่ะ บุญมันมีอยู่สามคน
เกือบ
ช่วงนั้นเขาอยู่ช่อง
เกือบทุกคนนะ
มันมีบุญชูบุญนิ่ม บุญอะไรอีกคนหนึ่ง
บุญเพลง
บุญรัตน์
ใครวะ
เฮ้ยไม่ใช่บุญนินไงพี่คิวไง
พูด
ตัวตีนะตัวตีนะตัวตีนะ
ครับตาขอบคุณคร
ขอบคุณ
ครั
ับ
ครับ
บครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะ
อ่า
พูดเก่งมาก
เหรอ
ทีนี้ไทยรัฐทีวีเป็นคนสัมภาษณ์ค่ะ
ก็ ตามปกติอะไรนะลูก
ไม่ใช่ตัวขาวน่ะ
เออ ไม่ใช่ของน้าตาย
อ๋อ
ของน้าตาย
มันต่ายอ้วนตับเลยอะ
ใช่อ้วน
ฮะ
อ้วนตับเลยอะ
ตับเลย
อืม มันอุดมสมบูรณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนไม่ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
เรา ตา โอเค โอเค ไม่อายแล้วนะตาอยากหัวเราะสิอย่าหัวเราะนะ เอาไว้ฮึบ
เฮียนี่จะชอบดู
อย่าหัวเราะ
กูไอ้เหี้ย
โอเคตา ตาอีกสองวันนี้ละจะจะอ่านคำพิพากษาหลังจากเลื่อนมาเป็นเดือนน่ะ ตอนนี้ตายังเหมือนเดิมไหมอะการตั้งความหวังในวันอ่านคำพิพากษา
ช่วงนี้คือ คือความหวังก็ยังเหมือนเดิมอยู่ แต่ว่าผลสรุปจะออกมายังไง
พี่ใจเลยครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์อาจารย์หน่อยครับ
เราก็ไม่อาจจะอะไรได้ แต่เราก็ต้องน้อมรับ
จัดแล้วสกู๊ป
นะ คือความหวังก็ยังรักลูกเหมือนเดิมนั่นแหละนะ
ก็ยังเชื่อว่าไม่มีใครทำในคนในครอบครัว
ใช่ก็ยังเชื่อตรงนี้มาตลอดนะ
อืม เชื่อเชื่อยังไงบ้างตา
เชื่อคือ ลูกเราเนี่ย วันที่น้องหายนะ
รีบมารีบมา
เขาอยู่กับเรานะเรารู้จักว่าเขาไปไหนไปไหนใครใครอยู่ไหน เรารู้จักตรงนี้ เราถึงเชื่อนะ
อืม
อืม
อืม ครับ แต่ถ้าผลมันออกมาไม่ว่าจะบวกหรือลบ ก็น้อมรับคำตัดสิน
ใช่ ใช่ จะออกมายังไงเราก็ต้องยอมรับนะอืมเราไม่ไม่ว่าไม่กล่าวถึง เอ่อถึงนั้นเลย
อืมครับตายี่สิบนี้
อืม
ตาเอง ยายเองจะเดินทางไปที่ศาลเพื่อรับฟังการอ่านคำพิพากษาด้วยหรือไม่ครับ
ไม่ไปครับ
อืม เหตุผลมีเหตุผลไหมตาทำไมถึงไม่ไป
คือทำไมตายายไม่ไปครับ คือเราก็รู้แล้วว่า ระหว่างลูกทั้งสองคนนะ เราจะไปอยู่ตรงไหน
อืม
อืม เราจะไปอยู่ฝั่งไหน
อืม
มันจะทำให้เราลำบากใจ
อืม
แล้วเวลาคำพิพากษาออกมา เราได้ยินแล้ว มันมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา อืมประมาณนั้นอืมอันนั้น
อืม มันไม่สบายใจอะครับ
ตาขอ ขอพูดอย่างนี้ อันนี้ นั่นแหละ คือไม่ไป ไม่ไป
อืม คือ
แต่เรารัก เรารักเราเป็นห่วงลูกทั้งสองนั่นแหละ
อืม ครับ คือไม่กลัวว่าไปแล้วไม่รู้จะไปนั่งฝั่งไหน
ใช่ อืม ใช่ อืมไม่รู้จะไปนั่งฝั่งไหนไม่รู้จะไปยืนอยู่กับใคร นะ ก็เขาก็ยิ่งมองเรา อืม พ่อแม่ลำเอียง พ่อแม่อย่างนั้นอย่างนี้ อืม ก็มีคนเคย พูดในไลฟ์ในคลิปในอะไรของ YouTube เนี่ยแต่ตาก็ไม่ได้ถือสาหรอก ตาไม่ว่าเขาหรอก
แต่คือ
เขาจะว่ายังไงก็เป็นเรื่องของเอ่อของเขา
อืมแต่ตายืนยันว่ายาตาไม่มีความลำเอียง
ฮะ
ตายืนยันตรงนี้ว่าตาไม่มีความลำเอียง
ใช่ ไม่มีความลำเอียงกับลูกคนใดคนหนึ่ง รักลูกถึงแม้ว่าลูกจะไม่เข้าใจกัน พ่อแม่ยังรักลูกนะ จริงๆ อืม
ครับผม โอเคครับตาพอแล้วขอบคุณมาก.
ครับ